สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาหาปลากันค่ะ นู่น พ่อเราก้าวอยู่ในน้ำ หาปลาไปให้แมวกิน ลูกปลาไปให้แมวที่บ้าน แมวที่บ้านมี6ตัว วันนี้เราอยู่เขื่อนไม้เต็งนะคะทุกคน พาน้องก้าวมาตกปลาค่ะ นี่ค่ะบริเวณรอบๆตอนนี้น้ำก็แห้งเยอะแล้ว
ไม้มา
โยนไม้แล้วนะ โยนแล้วนะ รับนะ1 2 3ฟิว โยนไม้ไปให้เขาทุกคน ดักปลาให้แมวกินทุกคน
มาอีกอันไป
แมวที่บ้าน6ตัวอ้วนตุ๊บ กินปลาเขื่อนนี่แหละ นี่กับน้องก้าวทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องก้าวยังไม่ได้สวัสดี ก็มาตกปลากัน โรงเรียนใกล้สอบแล้วตัวดำมากแล้วนะต่อไปนี้ ดูพ่อลงตะคัดให้แมว อันนี้เราก็ตกชะโดด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็ตกหน้าดิน เนี่ยค่ะ เอามาหลายคันอยู่ค่ะทุกคน ก็อากาศร้อนมากไม่ได้มานานค่ะไม่ได้มาประมาณเป็น 2-3 เดือนแล้วอะ รอบๆเขื่อนไม้เต็งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนว่าวันนี้เราจะได้ปลาไปกี่ตัว ดู EP ต่อไปค่ะ